ท่านผู้ชมสวัสดีตอนเที่ยงๆนะครับของวัน พฤหัสที่ 6 นะครับ เดือนมิถุนายนท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่สี่แยก ระหว่าง ถนนพระราม 4 กับถนนวิทยุครับแล้วตรงหน้าผมตรงนี้ก็คือโครงการ ONE BANGKOK ครับเป็นโครงการ Mixed Use ครับก็คือมีทั้งในส่วนของออฟฟิศห้างสรรพสินค้าโรงแรมที่พักอาศัยนี่ครับ ซึ่งเป็นโครงการระดับเมกะโปรเจกต์ครับประมาณ 1.2 แสนล้านบาทครับนี่ครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับเขาก็เปิดให้บริการบางเฟสแล้ววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาทัวร์แล้วก็มาดูครับว่ามีอะไรที่เปิดแล้ว แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับทุกคนนี่ครับ โครงการ ONE BANGKOK นะครับเป็นโครงการร่วมทุนนะครับ ระหว่างบริษัทยักษ์ใหญ่ 2 บริษัทก็คือบริษัท TCC Asset แล้วก็ Frasers Property ครับนี่ครับซึ่งในอนาคตท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตรงนี้ก็จะมี การก่อสร้างอาคารนะครับ ตัวตึกที่สูงที่สุดในอาเซียนนะครับ ประมาณ 400 กว่าเมตรเกิดขึ้นที่นี่ครับ แล้วก็อาคารโดยรวมทั้งหมดที่นี่ก็มีด้วยกันประมาณ 10 ตัวอาคารนะครับ บางอาคารก็ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้ว บางอาคารก็เกือบใกล้จะแล้วเสร็จแล้วทุกคนนี่ครับ ก็วันนี้ครับทุกคนได้เป็นจะพาทุกคนไปดูครับว่ามีอะไรที่ให้บริการแล้วบ้างครับนี่ครับ ครับโดยภาพรวมนะครับ ฟุตบาททางเดินหน้าถนนพระราม 4 ตรงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับกำลังทำการปรับปรุงแล้วก็ปรับภูมิทัศน์อยู่ครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ สายไฟสายสื่อสารเหล่านี้ครับเขาก็จะนำลงใต้ดินให้หมดเรียบร้อยเลยครับ ทุกคนแล้วก็สิ่งหนึ่งนะครับที่เราเห็นก็คือนี่ครับ ทางเชื่อมนะครับ มีลิฟต์สำหรับคนพิการนะครับ แล้วก็บันไดเลื่อนนะครับทะลุนะครับ เชื่อมต่อมายังตัวอาคาร ONE BANGKOK เช่นกันครับเห็นไหมทุกคนนี่ครับ อันนี้คือ MRT ลุมพินีนะทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะ เปิดให้บริการแล้วครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 4 ทุ่มครับนี่ฮะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูบรรยากาศข้างในด้วยนะครับ ครับทาง The ONE BANGKOK ก็ทำทางเดินชั่วคราวครับนี่ครับให้กับคนที่ใช้เส้นทางฟุตบาทสัญจรนะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคนะทุกคนปลอดภัยแล้วก็ไม่อันตรายครับเนี่ย นี่ครับกำลังปรับพื้นที่นะครับ ปรับทางเดินให้มันโอเคขึ้นมาเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเขากำลังนำพวกสายไฟสายสื่อสารต่างๆครับ ลงใต้ดินครับ แล้วก็หลังจากเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะน่าเดินแล้วก็ดูเป็นระเบียบมากขึ้นครับ ทุกคนเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมครับตามที่แอดมินทราบข่าวนะครับ โครงการนี้ครับของ ONE BANGKOK เขาจะทำทางเชื่อมทะลุ ไม่ใช่เฉพาะ MRT นะทุกคนก็คือเขาจะทำทางเชื่อมครับ จากตัวโครงการนี้ครับไปยังทางด่วนเลยครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการช่วยลดการจราจรได้อีกทางหนึ่งเลยครับนี่ครับ ใครที่จะเดินทางมา ONE BANGKOK ในอนาคตทุกคนก็สามารถเดินทางมาโดย รถไฟฟ้า MRT ใต้ดินครับหรือว่า ขึ้นทางด่วนลงทางด่วนมาที่โครงการได้โดยตรงเลยครับ จะให้ดูภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับ จากสะพานลอยตรงนี้จะเห็นตัวอาคาร ONE BANGKOK นะครับทุกคน ตรงด้านหน้าตรงนี้ก็คือในส่วนของศูนย์การค้าหรือว่าพลาซ่านะครับนี่ครับ ครับจะให้ดูภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงถนนพระราม 4 จะให้ดูโครงการ ONE BANGKOK นะครับ อันนี้คือโซนตรงนี้น่าจะเป็นโซนพลาซ่าหรือว่าศูนย์การค้านะครับท่านผู้ชมให้ดูการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ เกือบเกือบนี่ครับเกือบเกือบจะ 100%แล้วครับทุกคนเห็นไหมฮะ แล้วก็บางโซนบางเฟสเขาก็เปิดให้บริการแล้วครับเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูด้วยนะครับ แต่จะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนให้ดูนี่ฮะ ว้าว คือภาพที่เขาโปรโมททางเพจนะครับ แล้วก็ภาพจริงครับ มันแทบจะไม่ต่างทุกคนก็ถือว่าเป็นการก่อสร้างที่ได้ ภาพตรงปกจริงๆเลยครับนี่ครับ มันนี่คือนี่ครับ MRT นะครับที่เป็นทางเชื่อมต่อกับONE BANGKOK ครับไปดูทุกคนว่ามีอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนี่ฮะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะครับทางเข้าออกตรงนี้ทางเชื่อมครับก็จะเปิดแค่ในช่วงเวลา6นาฬิกา6โมงเช้าครับจนถึงเวลา4ทุ่มนะครับไม่ได้เปิดตลอดจนถึงเที่ยงคืนนะฮะ โอ้นี่ครับเห็นไหมครับการตกแต่งก็ยังไม่แล้วเสร็จ แต่ว่าให้ดูความสวยงามความโอ่โถงครับเนี่ย สวยงามก็ยิ่งใหญ่มากเลยครับทุกคนนะครับผมว่าตรงโซนนี้นะครับก็น่าจะเป็นแหล่ง ช้อปปิ้งแล้วก็เป็นศูนย์การค้าด้วยนะครับทุกคนนี้ครับ โอ้ทุกคนนี่ครับเฟสแรกนะครับที่เขาเปิดให้บริการแล้วมาดูด้วยกันครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับนี่ฮะ โอ้ทุกคนการดีไซน์การออกแบบถือว่าโอเคมากนะครับทุกคนเห็นไหมฮะนี่ครับ นี่ครับ ว้าว เป็นร้านค้าเป็นศูนย์การค้าครับแล้วออฟฟิศสำนักงานครับตรงนี้ครับทุกคนเนี่ย ไปดูด้วยกันครับว่ามีอะไรบ้างที่เขาเปิดแล้วแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ท่านผู้ชมอันนี้คือบันไดเลื่อนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งไปดูครับว่าข้างบนมีอะไรแต่ผมถามพี่เจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าในส่วนของ ONE BANGKOK ที่เปิดก็จะมีแค่ศูนย์อาหารแล้วก็เป็นร้านสะดวกซื้อแค่นั้นนะครับที่เปิดแล้วแต่ว่าจะให้ดูโดยภาพรวมตรงนี้ก่อนนะครับนี่ฮะ ว้าวทุกคนนี่ครับพอมาถึงตรงนี้ ว้าวให้ดู ครับทุกคนอันนี้คือเขาบอกว่าตรงนี้คือศาลพระภูมินะครับ ขึ้นมายังชั้น1นะครับทุกคนนี่ครับขึ้นมาชั้น1ก็จะทะลุ ออกฝั่งนี้ครับ ทางออกตรงถนนวิทยุเชื่อมตัดกับพระราม4เช่นกันครับทุกคนนี่ครับ อันนี้คือ ONE BANGKOK นะทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวจะขอดูข้างบนเขาว่าเขาให้ขึ้นได้ไหมครับทุกคนนี่ครับ ครับทุกคนชั้น2นี้ก็ตรงนี้ก็คือขึ้นได้เฉพาะที่เป็นในส่วนของพนักงานนะครับคนทั่วไปยังไม่สามารถขึ้นได้แต่ผมจะให้ดูภาพรวมนะครับการตกแต่งภายในตรงนี้โอ้โหทุกคนมันสวยงามมากเลยเห็นไหมฮะนี่ครับ นี่ฮะ โอ้นี่ครับ โอ้โห แล้วก็โอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างอีกทีนะครับว่ามีอะไรบ้าง ทุกคนให้ดูดีครับให้ดูครับ การ detail การตกแต่งรายละเอียดคือทุกอย่างมันโอเคมากทุกคนเห็นไหมครับนี่ หรูมากเลยทุกคนนี่ครับให้ดู นี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็คือนี่ครับที่เปิดให้บริการนะครับคนทั่วไปก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ตรงนี้ฮะ โซนนี้ก็จะมีในส่วนของมีร้านกาแฟครับ Starbucks แล้วก็เป็นศูนย์อาหารนะครับนี่ครับ ให้ดูภายในบริเวณรอบๆนะครับ โหดูยิ่งใหญ่ดูโอโถงมากฮะเนี่ย ผมคิดว่านะครับเขาน่าจะเปิดเฟสขยายเพิ่มเรื่อยๆนะครับจนถึงน่าจะช่วงปลายปีนี้น่าจะเกือบเปิดเกือบเต็ม 100% เลยครับนี่ครับให้ดู ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ONE BANGKOK นะทุกคนนี่ครับใหม่ๆมากๆทุกคนครับใหม่จริงๆเลย นี่ครับ ครับก็ยังไม่เปิดให้บริการครับนี่ครับเห็นไหมอีกโซนหนึ่งนี่ครับ แต่ตรงส่วนนี้ให้ดูครับนี่คือ ในส่วนของ food court หรือว่า ศูนย์อาหารนะครับนี่ฮะ ก็เริ่มทยอยเปิดนะครับอาจจะไม่เต็ม 100% ครับแต่ก็ให้ดูครับมีสินค้าให้นั่งทานนั่งดื่มกันเยอะมากพอสมควรเลยครับทุกคนนี่ครับ ดูสะอาดแล้วก็ดูสบายตามากครับทุกคนนี่ครับ พูดถึงราคาก็โอเคนะทุกคนนี่ครับราคา 70 บาท 80 บาทนี่ครับเป็นราคาเริ่มต้นนะครับของอาหารที่นี่ครับทุกคนนี่ครับ ผมจะให้ดูนะครับผมเดินมาอีกฟากหนึ่งนะครับตรงนี้ให้ดู โอ้ยผมชอบการตกแต่งนะทุกคนนะครับมันสไตล์แบบ ดูสบายตาครับนี่ให้เห็นไหมฮะนี่ฮะ ถ้าเมื่อไหร่เปิดพร้อมเต็มที่นะผมคิดว่าที่นี่นะครับทุกคนน่าจะบูมแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับ 7-Eleven ตรงนี้ก็เปิดให้บริการแล้วครับทุกคนนี่ครับ โอ้ทุกคน ให้ดูการตกแต่งนะครับข้างบนเดี๋ยวไปดูข้างบนด้วยกันครับ ว้าวทุกคนสวยไหมครับโหยรูเหมือนโรงแรม5ดาวเลยครับทุกคนให้ดูบรรยากาศครับ โอ้ ว้าว อันนี้น่าจะเป็นตัวออฟฟิศสำนักงานนะทุกผู้ชมครับตรงนี้ครับ ให้ดูทุกคนมันดูโอโถงมากดูมันสบายตามากเลยนะครับ อือหือ ว้าวตรงนี้คือพื้นที่โล่งเปิดสีเขียวทุกคนให้ดูบรรยากาศครับนี่ฮะ ว้าว ให้ดูครับทุกคน สวยไหมฮะ ให้ดูครับทุกคนโหอันนี้ครั้งแรกแอดมินที่มาที่นี่นะครับทุกคนรู้สึกตื่นตาตื่นใจมาก Tower 4ครับตรงนี้คือ Tower 4ซึ่งเป็นอาคารเดียวทางตึกเดียวกับเชื่อมต่อกับ 7-Eleven แล้วก็ MRT ใต้ดินนะทุกคนให้ดูครับนี่ครับ โหถ้าแล้วเสร็จแล้วมันจะสวยแค่ไหนทุกคนให้ดูนี่ฮะ ให้ดูครับ ว้าว ให้ดูครับนี่ครับโห สวยไหมครับทุกคน ดูทางเข้านะครับทุกคนอันนี้คือมีพื้นที่สีเขียวเยอะมากเลยนะครับ ทางเข้าของ จากถนนพระราม 4นะครับนี่ครับเข้ามา ให้ดูครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมมาอัปเดตนะครับ โครงการเมกะโปรเจกต์ก็คือ ONE BANGKOK นะครับทุกคนก็ เปิดแล้วนะทุกคนเปิดเป็นบางโซนบางเฟสแล้วนะทุกคนถ้าเกิดใครนะครับอยากมาเที่ยวชมก็สามารถเดินทางมาโดย รถไฟฟ้า MRT ใต้ดินได้ครับแล้วก็มาลงที่สถานีลุมพินีแล้วก็จะมีทางเชื่อมเฉพาะนะครับเข้าสู่ตัวอาคารโครงการเลยครับทุกคนนี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้อย่าลืมท่านผู้ชมถ้าเกิดชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ